มาดูพลังงานในหน้าไพ่นี้นะคะ ถ้าคุณไม่ไล่ตามเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณไม่โทร คุณไม่คุย หรือว่าคุณไม่รอข้อความของเขาแล้ว เขาจะเป็นยังไงนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าคุณไม่ไล่ตามเขา ถ้าคุณไม่สนใจเขาแล้ว เขาจะเป็นยังไงนะ คนที่รู้สึกว่าอึดอัดตลอด ถ้าเวลาคุณทักหาโทรหาหรือว่าส่งข้อความไป เขาตอบคุณช้ามาก ถ้าคุณหยุดพฤติกรรมนั้นเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ งงเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนเขาชอบแบบนั้นน่ะ เขาชอบให้คุณไล่ตามเขา แต่ก็ทำเหมือนว่าไม่ได้ชอบ เขาคนนี้นะ มาดูกันค่ะว่าพี่ไพ่บอกอะไรเรานะ พี่หมอเห็นพลังงานของคนที่ งงว่าทำไมคุณถึงเงียบ งงว่าทำไมคุณถึงไม่ตามเขาเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างกับเขาวิ่งตามไล่ตามส่งข้อความทักหา หรือแม้กระทั่งโทรหาว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ อยู่กับใคร ไปที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่คุณคบหรือว่าเป็นแฟนของคุณนะ ถ้าคุณหยุดเขางงนะ ว่าทำไมคุณถึงหยุด ว่าทำไมคุณถึงไม่ตามเขา แรกๆอาจจะรู้สึกดีนะคะ แต่พอคุณไม่ทำนานเป็นอาทิตย์เนี่ย เขาคนนี้รู้สึกว่าผิดหวังเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณไปมีคนใหม่หรือเปล่า เขาจะกลับ มาส่องชีวิตของคุณ เขาจะถามคุณ เขาจะกลับเข้ามาถามคุณ เขาจะเป็นคนไล่ตามคุณเอง คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณไปเจอคนใหม่หรือเปล่า คุณกำลังคบกับใครไหม เบื่อมาก ในวันที่ไม่มีคุณไล่ตามเขา เขารอคุณอยู่นะ รอให้คุณกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ เขาเหมือนเป็นคนที่ เขาชินกับการได้รับแบบนั้นแล้วนะคะ คนคนนี้นะ ชินกับการถูกไล่ตาม แต่ว่าทำเหมือนว่าไม่สนใจ ทำเหมือนว่าอึดอัด แต่จริงๆแล้วเขาชอบแบบนั้นค่ะ เขาชอบให้คุณตามเขาแหละ ตอนนี้พี่หมอเห็นพลังงานของคนที่เบื่อ แล้วก็งงว่าทำไมคุณถึงไม่ตาม คุณมีคนใหม่หรือยัง คุณมีคนใหม่หรือเปล่า เขาอะแอบมาส่องคุณ